สวัสดีครับกั้งกิโลเท่าไหร่ครับ ฮะ เนี่ยกั้งสดมากเลยกั้งสดมากเลยเนี่ย กิโลเท่าไหร่เอาให้พี่กิโลหนึ่งมา สดมากเลย สดดิกๆกั้งร้านนี้ แม่ค้าสวยแม่ค้าใจดีนะครับจากกิโลละ70ลดให้เหลือกิโลละ50
บ้านมาเรียกว่าเก้งค่ะ
พี่เอากิโลหนึ่งครับ
เหมาไปเลย
ฮะ
เหมาไปเลย
เอากั้งกิโลหนึ่งกั้ง
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาไปให้หมดเลย
<laughs>
อะไรนะคะ
ตลาดมีวันไหนบ้างครับตลาดตรงนี้นะ
มีวันอังคารค่ะ
ตลาดมีวันอังคาร โอ้มันสดมากเลยมันดูดิมันเดินออกแล้วน่ะ เดินออกไปเยอะเลย ตลาดเช้าวันอังคารนะครับที่วัดธรรมโฆษณ์ อาหารทะเลสดๆ
เอาไปให้หมดเลย
เป็นเท่าไหร่
อันนั้นครึ่งกิโล90เอาไหม ค่ะ
ปลากระเบน2ชิ้นนั้น100 บาทนะครับเราไปสับผัดเผ็ด มันเป็นกระดูกอ่อนนะครับ น่าจะตัวใหญ่มากเลย
ไม่รู้เป็นไรเราไม่รู้จัก
สดจนไม่รู้ว่าเรียกว่าจะสดยังไงนะครับเนี่ยสดมาก เดินอยู่ตามถนนเลย ส่วนใหญ่จะเป็นกั้งนะครับ กั้งไข่ ตรงนี้จะมีปลาสดปลาแห้ง ก็เป็นสินค้าทั่วไปนะครับสินค้าสด หมูไก่เนื้อ เข้าไปก็จะเป็นพืชผักสวนครัวทั่วไป อันนี้เขาเลือกปลาขี้ตังออก
แม่ ขายแม่ขายตั้งแต่ใครจะร้อยโล นู่นไปช่วยขายมันสิ เอามาดิ้มกันมา ปลาแต้มท่าค่ะ ปลาอ้วนทุก
ชาวบ้านที่นี่มีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมนะครับ หมึกกระดองโอ้โหสดมาก มีทั้งไซส์เล็กไซส์กลาง อ๋อตรงนี้ขายกบ น่าจะเป็นกบเลี้ยงนะครับ ไข่เป็ดไข่ไก่ ปลาเลี้ยงก็มีนะครับปลานิล ปลาตะเพียน ปลาทับทิม นี่ปลาสุ่มลมนะครับ ผสมปนเป เรามองเห็นปลาขี้ตัง ปลากดทะเลนะครับปลามีหลัง ปลากดทะเลปลาดุกทะเล ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับแต่ชื่อมันคือปลามีหลังหน้าตาคล้ายๆปลาดุกทะเล ตรงนี้ก็จะเป็นปลาขี้ตังปลาโอ หลายๆปลาที่เราไม่รู้จักชื่อนะครับ ตรงนี้บอกว่าหัวปลานวลจันทร์ น่าจะคนละนวลจันทร์กับแถวบ้านเรานะครับ ปลานวลจันทร์บ้านเราจะเป็นปลาน้ำจืดปลาเกล็ดใหญ่ๆ แต่ปลานวลจันทร์ทะเลนี่จะเป็นหัว คล้ายๆปลาทูน่า ปลาแดดเดียวขายดีมากเลยเนี่ย เขาบอกว่าเพิ่งทำเมื่อวานนะครับ
60 บาทจ้า
กิโล60 บาท
แต่ว่ากินยาก
ปลาสดเยอะมากเลย บรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะครับ ตรงนี้มีปลาฉลามทรายด้วยครับ ฉลามไซส์เล็ก เขาบอกเอาไปผัดเผ็ดนะครับ เราเองก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ก็คงจะคล้ายๆกับเบน
50กล้องมึง
นี่ขายเคยนะครับ
ปีกะปี
คุณแม่ทำเองเหรอ
ทำเองค่ะ
ถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ30 20ครึ่งกิโล60นี่ตัวนี้60
ครึ่งกิโล60
60โลละ120
กิโลละ120
ค่ะตัวนี้โลละ100ตัวนั้นโล80
มันต่างกันยังไงครับ
แต่ตัวนี้มันจะเก่ากว่าเพื่อนอันนี้มันจะใหม่แล้วตัวนั้นคนละเกรดกันเลย
อ๋อ ผมเอาเคยใหม่20
เอาที่ใหม่เหรอ
ใช่ครับ
ที่เก่ามันจะมันกว่า
อ้าวเหรองั้นผมเอาเก่าดิ
<laughs> ที่เก่ามันจะอร่อยกว่าลูก
โอเคครับ
เก่าจะถูกกว่าลูก
อ๋อครับครับครับ
ที่ใหม่อันมันจะถูกกว่าอันนี้30
30อ่ะ
โอเค
เคยหอมๆนะครับ เอาไปทำมะม่วงน้ำปลาหวาน
ได้เลย
กิน
อร่อย
กับม่วงเบาเนาะ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้อร่อย
ขอบคุณครับ
ครับผมใช่
นี่เป็นหัวปลานะครับ ตอนนั้นเขาแยก
ได้อยู่สิเอายองมองบักอ้อนนะ
เราเจอหัวปลาอีกแล้วนะครับ
ไอ้ยันปลา
เขาบอกว่าปลานวลจันทร์นะครับ ปลานวลจันทร์ทะเลมั้งครับพี่น้องเนี่ย ปลาแห้งอีกแล้วครับ ซาลาเปาก็มีนะครับตรงนี้ขนมพื้นบ้านอีกแล้ว
ข้าวปูดนั่นแหละก็ใกล้มาพี่น้องแม่เลย อันนี้ช็อกโกแลต
ปลาหมึกกุ้งมะเร็ว
หมึกกุ้ง
จ้ากุ้งสดๆจ้องมอง
จ้องมองใช่ไหมครับเนี่ย
จ้าจ้องมอง
จ้องมองขนาดนี้ไปทำอะไรกินครับ
ทอด
ทอดอ๋อ
ทอดก็อร่อยผัดเผ็ดก็ได้
จ้องมองก็คือกระเบนตัวเล็กนะครับ
จ้า สวย แดงสวยอยู่ ปลาหมึก
ตรงนี้มีข้าวต้มมัด อ๋อโซนนี้จะเป็นขนมหวานนะครับ มีขนมหวานมีข้าวยำ ข้าวหมูกรอบ น้ำกะทิโซนนี้เป็นของหวานล้วนๆนะครับ นี่ก็ร้านข้าวยำเช่นกัน มีขนมจีนด้วย ขนมจีน น้ำยานะครับ
ได้นั่น20 บาทจ้า
อันนี้เรียกว่าวุ้นดำนะครับ ภาษาใต้ก็คือวุ้นดำ ภาษากลางก็น่าจะเป็นเฉาก๊วย ตลาดนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ที่แรกนึกว่าตลาดเล็กๆ ปลากุเลานะครับ ปลากุเลา ตัวใหญ่ๆปลาทูหอมปลาทูมัน
เร็ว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  มันต้องแย่งกับนายได้ทุกคนจ้า
โหร้านนี้ร้านใหญ่นะครับ เต็มถาดมาตอนนี้หมดแล้ว สดๆเลย หมึกกระดองสดๆหมึกกระดองปูปลา
ปลาเข้มเนี่ยปลาล่างเนี่ยแต่ว่า
น้ำเคยน้ำบูดู
เราขายถุง20เอาตัว3ถุง50อ่ะ แล้วก็แจกคน ได้ปลา50ครับ
แน่ดูแรงแบบนี้ งับเนี่ย
ปลาทูเข่งใหญ่มากเลย นี่ก็เป็นปลาทูสดนะครับ
เอ้ฟักปลาเลย
โอ้หอย กั้งสดครับสดมาก
กั้งสดมากเลยในทะเลเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลย
ไม่ใส่น้ำแข็งพี่ เอาใส่เลยใส่เลย
ยังไม่ได้น็อกเลย
ยังไม่ได้นกเลย
กั้งเลสาบสงขลาโอ้โห สด
เต้แต่น้อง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 
ไซส์กำลังพอดีคำเลย
แช่อยู่ตีไปใกล้กล้องลาน้องเอา
โอ้โห เป็นดิกๆเนี่ยยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย
เป็นดิกๆเลยเอาตายก็ ซึ่งเอาน้องนั่นแต่ทีนี้น้องสั่งได้เลย
โอ้ ยังดิ้นอยู่เลย ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่มีหมดเลยนะครับ ขึ้นจากอวนสดๆแล้วก็มาเลือกกันตรงนี้เลย <laughs> โอ้ปูยังเดินอยู่เลย
กุ้งได้โลรอยโลรอยว่าแพงค่ะไม่แพงเลยมาเร็วโลรอยพ่อ
กั้งไซส์แบบนี้เราเอาไปทำอะไรกินครับพี่ เอาไปต้มใช่ไหม ตัวนี้เดินออกแล้ว
ได้ติดโกก็ดาววันนี้
กั้งสดกุ้งสด
ไอ้ตกเดียวไม้ก็กินเอาได้เลยได้
โอ้สดมาก
โลรอยพ่อจ้ะ เอ้โลรอยพ่อรอยกี่ไอ้โลรอยนี่วันนี้เอาจ้ะ อาหยิบออกสิ รอยเดียวรอยเดียวพี่น้องเอ้ยใกล้ไวๆตั้งโล50 บาท เอาไม้รอยเดียวเลย
ขึ้นมาจากเรือก็มาเทลง
รอยเดียวเลยเอาตามถึงโล50 บาทแพงโลรอยพ่อกลางโล50 บาทนะ
เดินออกไปก็เยอะนะครับเนี่ย สดมาก มันเดินเที่ยวตลาดเยอะแล้วมันสด นี่จะเป็นกุ้งนะครับ นี่ปลาทราย โอ้ กั้งอีกแล้ว กั้งกุ้ง
ปูค่ะปูสดสด
ปูสดสด
ปูสดสดเป็น
อันนี้อะไรครับ
ปลากระเบนค่ะ
เนื้อปลากระเบนโอ้
ปลากระเบน
กระดูกอ่อนกรุบๆนะครับเนี่ย อันนี้ขี้ตังไซส์ใหญ่
ปลาขี้ตังค่ะปลาขี้ตัง
ขี้ตังไซส์ใหญ่นี่แกงส้มนะครับ ถือว่าเป็นไซส์ขนาดกลางนะครับเนี่ย มีใหญ่กว่านี้อีก
ปูค่ะสดเลยปู กำลังมัดอยู่นี่
ปลาทูสดนะครับปลาทูแขกปลาทูมัน พี่เขาชำแหละให้ตรงนี้ด้วย
แค่โลได้หรอก
ปลาทูแขกกิโล70อาหารธรรมชาติจากทะเลสาบสงขลานะครับ
อันนี้3 8ลูกอันนี้เซ่ลอย
จากทะเลเกาะยอ
นี่ลูกนี้เขา วางได้ถึงทำมาค่ายเลยของบ้านเล่นี้ต้องเรียกบ้านเล่ ไม่ได้ลูก ว่าซื้อพนันได้ลูกเออเอา3 7เอาจ้ะลูกว่าซื้อแบบมานะเขาลูกกินนมกับบาท20 บาทเอ้มึงอย่ามาใช้ในแดงกิโลเขียน
กั้งไซแบบนี้เราเอาไปทำอะไรกินครับพี่
ต้มค่ะคุณน้อง
ต้ม
ค่ะ
ต้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ๋อ มันแกะยากไหมครับเนี่ย
มันไม่มี
อ๋อ
ตัวเล็กมันก็ไข่นะ
กั้งตัวเล็กแต่ว่าไข่ ตัวเล็กไข่ตัวใหญ่เข้าภัตตาคารไปแล้ว
ใช่
นี่คือเลือกสดๆตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีสาวน้อย
มาก็เกียน น้องเด็กก็มาก็เกียน
กั้งเยอะมากเลย เขาบอกเขาเอาไปต้มนะครับ ไปต้มแล้วก็ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
มาที่เกียนโลต้ามาค่ะโลมาจ้ะ
ตรงนี้จะเป็นปลามี่รังนะครับ ปลามี่รังเอาไปแกงคั่วไปผัดเผ็ดไปแกงส้ม
กับพี่แมวก็ใกล้ๆกันนะ คนมาดังให้พูดเลย สอนตุ้งเลย